สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยกับช่องพากินพาเที่ยวสไตล์กิ๊กนะคะ วันนี้เสนอเมนูตำหอยคางค่ะ วันนี้ก็มาลองกุมแกะหอย โอ้ย จะแม่นแกะยาก แกะหอยนะคะ โอ้โห แกะไม่ได้นะคะ แกะจั่งใดก็แกะบ่ได้ กุมแกะเล็บก็บ่มี อันนี้หอยคางนะคะ ไม่ใช่หอยแครง คือเขาจะไม่มีแนวให้เราแกะเลยค่ะ นี่ กุมเอ็ดอยู่ว่าซั่นอยู่ก็บ่ได้พุ้นนะ พี่น้องเอ้ย พุ้นนะ เฮ็ดจั่งใดสิได้กินมื้อนี้หอย เอากุมเข้าไป รู้สึกว่าสิบ่ได้กินแล้วมื้อนี้ โอ้ บาด เฮ็ดจั่งใดบัดนี้ บัดนี้ โอ้โห มีครีมค่ะพี่น้อง นี่ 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 ครีมอันนี้ละนี่ แกะปัก โอ้ย จะแม่นง่ายสบายพุ้นนะ โอ้ย จะแม่นคัก นี่ แกะง่ายๆ โดยไม่ต้องใช้เล็บค่ะ เอามาสาธิตแกะอีกรอบนึง นี่ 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 ปึ๊ก บุ้ย ถูกใจคุณแม่ค่ะ ค่ะ ได้กินแล้วมื้อนี้หอย นี่เปลี่ยนวิธีการกินหอยให้เป็นเรื่องง่ายนะคะ
ตำบักหุ่ง
เสร็จแล้ว มาแล้วก็มาตำบักหุ่งแล้วบัดนี้ ตำคือเก่าก็ตำใส่หอยคางมื้อนี้ ตำคือเก่ามื้อนี้ก็ได้ ใส่หมากเผ็ดนี่ มักเผ็ดก็ใส่เผ็ด ใส่เครื่องปรุงคือเก่าเฮาหั้นละ บ่ได้ยากเด้อ ตำบักหุ่ง ผู้ใดว่าตำบักหุ่งบ่เป็น มาเบิ่งช่องพากินพาเที่ยวสไตล์กิ๊กนี่ เป็นเบิดค่ะ โปกๆ ตำโปกๆ ใส่ นี่ บ่ได้มีหยังยาก ตำแล้วเราก็ใส่มะเขือเทศ นี่ ใส่มะนาว บีบเข้าไป ใส่ถั่วฝักยาว เสร็จแล้วก็ใส่ปลาร้า แล้วก็ใส่หมากหุ่ง นี่ ใส่หมากหุ่งแล้ว แล้วก็ตำแบบนี้ ตำโคเล่โคเล่โคเล่ ตำโคเล่โคเล่แล้วก็ซีมแล้วบัดนี้ โอ้ย แซ่บคือเก่าหั่นเด้ กินคู่มื้อตำบักหุ่งนี่หั่นเด้ แล้วก็ใส่หอยเข้าไป คลุกๆ เข้ากันด้วยค่ะพี่น้อง บ่ต้องตำรวมกันนี่เด้ คลุกเข้าไป โอ้ย เห็นแล้วก็น้ำลายไหลนะ บ่แล้ว บัดแล้วแล้ว แล้วก็เอามาเทใส่ผ้าโต๊ะใหญ่ๆ พี่น้อง กินนำกันหลายๆ คนแซ่บ กินกับส้มผักแป้นกับข้าวปุ้นกับพี่น้องหั่นเด้ บู๊ย มันละเข้ากันขนาดเด้ตำบักหุ่ง เป็นยังไงบ้างคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ